ບໍ່ມີອັນນີ້ບໍ່ໜັກດອກ. ເດີ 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 ຢ່າພາຢູ່ ຢ່າພາຢູ່ມາ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເດີ ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ.
ຄືມິດແທ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໜັກບໍ່ນີ້ເນາະ?
ກິນເຂົ້າເຊົ້າ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າເນາະ.
ກິນເຂົ້າເຊົ້າ ຄືຮ້າຍກັນແທ້ນີ້ເນາະ. ຄືມິດຈີດີຢູ່
ຄືບໍ່ປາກຫຍັງເດ້.
ສາວນັກມານັກກະ ນັກສາວແຮງພຸ້ນບໍ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ເກົ່າມັນຕ້ອງເອີບ ເອີບ ເອີບ ແລ້ວແຕ່ເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ ອັນນີ້ບໍ່ມີສຽງເນາະ.
ເອີ ຈະມາຈະມີຢູ່
ໄດ້ກິນເຂົ້າເດ້.
ເອີ ໜຶ່ງ ເຮີ້ຍ ເອີ ໜຶ່ງ ເອີ ຈັ່ງຊີ້ແມ່ນເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປ້າ ມາແຕ່ເຊົ້າກະ ທາງນີ້ກຳລັງຍົກເດີບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ໂອ້ ມາວັນນີ້ຍົກເດີເນາະ ລັກຄົນເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ຍ ເກືອບມາບໍ່ທັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທັນຢູ່ດອກ
ທັນຢູ່ເນາະ
ຖ້າຢູ່.
<laughs> ໂດຍ ສະບາຍດີ ໂດຍ ໂດຍ ໂຕຫາກໍໄດ້ສາມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ອີກໜ້ອຍເນາະ ຍັງຫຼາຍເສົາຢູ່. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ກໍມາຮອດບໍ່?
ຫາກໍມາຮອດກີ້ນີ້. ພີ່ນ້ອງ ຮຶບ
ສະບາຍດີລະ ສະບາຍດີ. ຫັນຄືຫຍັງ ຊອກແຊກ ຊອກແຊກ.
ອຶບ
ເອີ ມັນໜັກ ມັນບໍ່ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີອັນນີ້ບໍ່ໜັກດອກ. ເດີ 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 ຢ່າພາຢູ່ ຢ່າພາຢູ່ມາ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເດີ ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ.
ຄືມິດແທ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໜັກບໍ່ນີ້ເນາະ?
ກິນເຂົ້າເຊົ້າ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າເນາະ.
ກິນເຂົ້າເຊົ້າ ຄືຮ້າຍກັນແທ້ນີ້ເນາະ. ຄືມິດຈີດີຢູ່
ຄືບໍ່ປາກຫຍັງເດ້.
ສາວນັກມານັກກະ ນັກສາວແຮງພຸ້ນບໍ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ເກົ່າມັນຕ້ອງເອີບ ເອີບ ເອີບ ແລ້ວແຕ່ເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນແ อันนี้เราก็มีเสียงแล้ว
เออจะมาจะมีอยู่
ได้กินข้าวเด้
เฮ้ย
ได้มาเท้า
เออเออที่แม่น้องจะคือไว้
เออ บ่ทันได้กินข้าวเด้ทันได้มีเสียง
บ่ทันได้กินข้าวเสียงก็เลยบ่ดัง
กำลังอุ่นเครื่องบ่ กำลังอุ่นเครื่องบ่
เรื่อยพุ่นพุ่นพุ่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเอ้า
เครื่องกำลังฮ้อน
เกี่ยกำลังฮ้อน
เครื่องเริ่มฮ้อนแล้วเนาะเครื่องเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เติมน้ำมันจังซี่เจ้าแหน่งลิ้นแห้งอะเนาะ
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจัง
โดย
จังหน่อยจังกินน้ำเย็นๆเนาะ
โดย
เนาะสาวมาไว้เจ็ดเช้านี่
หาก็ได้
3 4 5 4 5 เสาเนาะ
มี12สาวว่าทั้งเบิด ให้บ่เซียนย่อซอยพี่น้องเอ้ยให้บ่เซียนออกกำลังแต่เช้ากัน
ออกกำลังเช้าอุ่นเครื่องกัน
ขุดช่วงฮะ
เนาะ
เจ้าต้องเปล่งเสียงดังๆเด้อบ่แสนเด้อ
โดยเอ้า
แต่เก้าคือมีสามโต๊ะข่อยว่า
เออ
ที่อ่ะที่
เฮียเอ้านี่บ่เท้านี่อุ้ยได้สามแล้ว
ไม่เป็นตรงบ่
แม่เดียว
ไปเดียว
เอาอึ๊บ
โอ้เบาหย่องด้วยดิ
เอา
โอ้หย่องด้วยเดี๋ยวนี้
ที่หลายๆคนเนาะ
คันว่าแสนมาตะกี้คือสิเบากว่านี้
โดย เออโมนี่บ่นี่
เอาพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะของตีเด้อ
แรงเด้อเตะเล็กเด้อ
โอเค
ก็ได้หกต้นเหลืออีก6 บาท
มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะได้หกเลย
ไว้ก่อนเนาะ
โดย
ได้สร้างมื้อนี้ก็ได้ปลูกอีกบ่มื้อนี้ก็ไอ้บุญ ได้ปลูกอีกบ่สร้างมื้อนี้ก็
เช้านี่ยืน
ยืนถ่าเลย
อยู่
อ๋อ
เนื้อปูอีกนะดิ
วันนี้สร้างยืนถ่าวันนี้
มื้อนี้สร้างยืนถ่าเนาะ
แม่น
สร้างจากว่านี่เนาะ
ว่าเป็นปุ๊บวันนี้มันยืนถ่า
เอาไปใส่หม่องมันก็ง่ายดอกบัดนี้เนาะยกขึ้นยกขึ้น
มันแห้งนักเลย
ไก่มันนักมันกระโดดนะเนาะ
อึ๊บอึ๊บโอ้
แก้ผู้ทางไหนทางไหน
มุมนี้ก็ได้ป่ะเส้นนี่
กันได้
ที่บ่ทางนี้บ่
หาเรื่องนี่
เออ
คนน้อย
กดน้อยกดเตี้ย
เอาเดี๋ยวผมลงกลุ่มเด้อ
จึ๊บ
โอเค ใกล้แล้วเนาะ เสาเอกเขาอยู่ข้างในเด้เสาเอกมันเนาะ
<laughs>
ไม่ไปเปิดว่าว่าสิดี
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ตกใจเบิดข่อยก็ได้
<laughs>
โอ้ยเนาะ
หลายเทื่อแล้วเจ้านี่เนาะ
พลาดไปเลยเด้
หลายเทื่อแล้วเจ้าบ่เปิดไมค์นี่
มีเสียงอีกแล้วโอ้
ใครแน่คือข่อยบ่ใส่ไมค์
เออ
บ่มีไมค์ใส่
เอ็ดนั่นแหละ
เอ็ด
ตัวนี้เนาะ
เออหาเสาไปแล้ว
มาในกลุ่มเนาะ
<laughs> มาแต่คุมเด้เนาะ เป็นยังไง
ใกล้แล้วเนาะ มื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้คือสิ แดดคักอยู่มื้อนี้เนาะ
พอดีอุ่น
บ่มีผลนะว่ามื้อนี้เนาะ
มาอีกยังมาอีก หนักแน่
อึ๊บ
ตัวนี้คือเป็นสีหนักแน่
หนักๆบ่
นี่คือเป็นสีหนัก
บ่ได้สีแล้วเอ้าไม่ตกไม่ตกเดี๋ยว
ไม่ตกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่ตกพี่น้อง เอาบ่แซนไม้เจ้านี่
โอเคมา
ไม้ต้นเฮียบ่แซนพี่น้อง
เนาะ
เด้อ
สาม ต้นเนาะ
เอาขาวน้ำล้างก็ได้ กินได้
จะว่าชาวเรือคุมมาจากไหนเนาะ
ยังเหลืออีก3เสาบ่3เสา
พี่น้องเนาะโอ้ทั้ง สร้างให้น้ำเพิ่นก็มาลุยด้วยกันเลยพี่น้องเนาะ
โดยมายกซอยเนาะ
มาแบบพร้อมกันเลยพี่น้อง
ร่วมมือช่วยกันเนาะ
เติมหนึ่งได้บ่จะดีเอ้ย
ฮะ
เติมหนึ่งอยู่
เติมหนึ่งแล้วบ่
โอ้โจ้
อ๋อ
โอ้โอ้
เดี๋ยวระวังเด้อระวังเด้อ ระวังระวัง อ๋อทางนี้เขาก่อนเนาะ ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเตะเด็กเด้อระวังเตะไปเด็กเด้อ โอ้ระวังระวัง
ขนาดเลย
เบา พี่น้องขึ้น
ใส่เกียร์ถอย
ใส่เกียร์ถอย
ใส่เกียร์ถอยอีก
<laughs> โอ้เนาะพี่น้องเกียร์ถอยบัดนี้ อีกสองสาว
อีกข้างหน้าเนาะ
<laughs>
พอดีมาทันพอดี ไปนั้นเลยก็ได้
ไปนะ เอา
แบบเก่าละ
แม่นะ
โอ้สองเอิ่มอึบ
เดี๋ยวมาพี่มาดิมาพี่
มาพี่
มาเลย
<laughs>
เปลี่ยนทางกันนะหันหลัง
ทางเลย
เบิ่งเล็กเบิ่งเล็ก
เด้อมือเตะเล็กเด้อ
เดี๋ยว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 
เออยังยังเลย
ล้างเล็กหลายจ้ะ เดี๋ยวเอ้ยมาเด้อจะมากินข้าวเด้อ
สาวหนึ่งเนาะ
โอ้ยขนาดเขาเสาตัวนี้เขาก้อนมันก็แล้วเลย
<laughs>
แล้วเสาตัวนี้
สาวสุดท้ายว่าหนึ่งนี่ เริ่มสาวตัวนี้เนาะสุดท้ายนี่
ที่แรกเพื่อนเจ้ากับ แรกกับสิกองสู้ๆมาที่แรก
ได้แล้วบ่ยัง
เอาอึบ
ไปคือเก่าคือเก่า
คือเก่าเอา มาพี่ละมาพี่ละ
เก่าเก่า
ยัง
<laughs> เอามามา โดยสบายดีเด้อโดยสาวสุดท้าย <laughs>
เบียร์เริ่มหมดแล้ว คอยเด้อคอยเด้อ
อะไรมาแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยมาเป็นกำลังใจ
โอ้ยยังมีบาดย่อขึ้นอยู่
ยังบ่ได้
ไปชื่อให้อยู่บ่
<laughs> ได้แล้วเนาะได้แล้วพี่น้องเนาะ
บ่ใช่ดิ
โดยโดย
น้ามาให้ทาง
โดย
ถ่ายมันก่อนเนาะ
เครื่องดื่มเย็นๆพี่น้อง เบรกกันเมื่อยต้องกินเครื่องดื่มเย็น
ข่อยก็น้ำคอแห้ง
โดยโดย
ทั้งทาง
สวัสดีเด้อ
ๆโดยโดย
ตอนแรกว่าจะเอาลงตอนเที่ยงบ่ได้จะเอาลงเฮานะ
พอดีละ
ลงก่อนเดียวเดี๋ยวไอ้รถก็สิต้นของ
ต้องลงไปขั้นตอนเนาะ
ว่าแซมมันเรื่องเล็กกับยาแล้วก่อน
จะโมงนี่อ่ะยอนี่
9 โมง
9 โมงก็อีกครึ่งชั่วโมงเนาะ
8 โมงเช้า 9 นาฬิกา โอ้ 9 นาทีพร้อมบ่
อ้าวไปยายไปดู
เป็นแนวเก่าๆเนาะ
ยายช่าง
เตรียมพร้อมเนาะ
เก้าไปทางเก้าขึ้นหลังเก้าหน้าเก้าหลัง
มีสอนมีไทยเนาะแม่นบ่ไทยบ่ นี่อันนี้เป็นสิมัดเสาเอกมันได้นี่เนาะ
เสาเอกบ่นี่นะ
โอ้เสาเอกได้นี่ ปีใหม่
ก็ไม่
ของใหม่เนาะ
มีแต่แนวใหม่ๆเนาะพี่น้องเอ้ย
เลย
ดังแล้ว ผู้ทางบนยังเห็นยังซั่นน่ะกินบ่
เดี๋ยวพลังกันบ่ไหวจะยกไหว
อ๋อต้องแม่นนะ
แม่น
ต้องกินข้าวกันเลยเนาะ
หาเวลาเนี่ย
อ๋อถ่ายเวลาบ่
โดย
9 โมง 9 นาทีโอ้
มีแต่แนวเก่า
นึกว่าบ่แทนนึกว่าเตรียมแล้วแล้วมันยกขึ้นได้นี่เนาะ
ๆโดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเอาจะดีป่ะ
โดย
เนาะพักยกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเนาะ
พักยกก่อน
กินข้าวเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย
เข้าก่อนว่าซั่นเนาะ
เข้าเติมพลังก่อนเนาะจังค่อยว่ากันอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดย เดี๋ยวไปเบิ่งทางขอบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อ
เลยเนาะ
หิวข้าวแล้วมาให้กินหอมๆมาพี่วันนี้เบิ่งกันเด้อ
พ่อมาใส่ได้บ่นี่น่ะ
พอดีกำลังหิวหิวยังไง
กำลังหิวพอดี
อ๋อยังนี่ลาบยังนี่
หลับไก่
ลาบไก่
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เผาว่าแต้วน่ะ
พี่น้องเอ้ยอ๋อ
บ่เผาก็ได้
แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ
คักแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กำลังกะเกียมพอดีว่าเพิ่น เสาเนาะเอาเสาไปย้ายไว้แล้วก็ถ่าเวลาพี่น้องเนาะ
ยุบ
กินแล้วกระป๋องมาทางพี่เด้อ
โดย
เก็บกระป๋องอีกพ่อนี่น่ะ
<laughs> เก็บปองอีก
โอ้เก็บกระป๋องพ่อ
ไปเปลี่ยนไม้ไปเปลี่ยนไม้
กิน ขายได้เนาะกระป๋องกันเนาะโลจักบาทบ่นี่
โดยเนาะ โล 20,000
โล 20,000 พู้
โอ้ยเพื่อจะได้โลนึงบ่ได้ง่าย
<laughs>
คือเพิ่น200,000 300,000บ่ได้โล
เพิ่นจะได้โลที่
โดย
เพิ่นจะได้โลก็ง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นร้อยบ่ยักแต่ฮอดโล
มันเบาเด้เนาะ บองเบียร์เพิ่นบองเบียร์เพิ่นก็เอาบ่ คือกันบ่บองเบียร์
เอาหมด เอาหมดของนมของ ยังเดือดแต่แล้วก็เบาละแก้วเขาเป็นก็เอา
พวกกองนมกองหยังก็เอาเนาะ
เอาหมด
เป็ดพวกแก้วพวกหยังได้จ้ะคนละราคาบ่
แก้ว เขายังบ่อยากกันนั่นปานใด
อ๋อ
แก้วบ่อยากปานใดเนาะแก้วเนาะ
โดย
น้ำหนักมันหลายเด้ น้ำหนักมันหลาย
นี่ว่าคนละราคาสินะ
โดย
นี่ว่าคนละราคา
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่มพลังงานก่อนเนาะ
โดย
อย่างลุยต่อที่เนาะสิเพิ่นแฮงยกได้เนาะ
โดย
นี่แหละ
โดย
ยกไปดูผมแรงแล้ววันนี้
ให้หลอกหลายคนช่วยกันเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย หลายคนช่วยกันมันก็ไวอยู่เนาะคราวเดียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่า12ต้นเด้ 2ต้นพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็พากันยกเสาแล้วก็แม่นกลับคือเก่าบ่มื้อนี้ก็ คืออย่างแรกก็แม่นกลับคือเก่าเนาะ
ทางนั้นก็อ้ายเพิ่นกำลังกะเตรียมเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นทำเข้าอยู่บ่เมื่อวาน
บ่ได้ปล่อยๆบ่ได้แล่นใส่เลยวะ
พอดีปล่อยๆพอดีเปียกเนาะ
เมื่อวานนี่ก็เริ่มแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยสบายดีได้เด้อ
มันจะไปใช้ยังหนใส่
เฮ็ดยังไงเนี่ย
เจ้าสวัสดีโอ้กบไม้เฮ็ดห้องน้ำให้ อ่า อันนี้แล้ว
สารน้ำฝนบ่
แม่น
โดย
2 เมตร 50ได้บ่
เฮ็ดมื้อนี้เด้อน้อยเนาะ
แม่นถ้าแต่เพิ่นเอาแห่กับทรายมาคันบ่ได้ก็ย่อพร้อมเพราะว่าให้เสาขึ้นก่อนเสาเฮือนหั่นนะแต่ห้องน้ำมันจะตามมานํหลังหั่นนะ
โดยโดย โดย โดย โดย
แต่ว่า เพิ่นก็ว่าจะเกี่ยวเงินอยู่แล้วเพราะว่าอยากให้ ได้ใช้ก่อน
โดย
ก่อนเฮือนว่าซั่นซะ
แม่นแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาให้พี่น้องให้ทางอ้ายๆเพิ่นเฮ็ดก่อนพี่น้อง อ๋อขุมกันลึกเด้อบัดเนาะ พี่น้องเนาะ ເອົາ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเนาะ ดีทางช่างเพิ่นก็สิได้พักเบรกกินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะ ที่พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบคำว่าสบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน